อีกน่าจะอีก ประมาณสามถึงสี่เดือนครับเพราะว่าตอนนี้
เหรอ Black Rainbow
ทำแล้วกำลังปั๊มปั๊มจำนวนให้เยอะขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เราทำแล้วมัน
อือฮะ อืม
เราทำแค่ครั้งแรกผมตีทำแค่คอกเดียวก็เลยได้ใช้แค่คอกเดียวมันมีอยู่สามสิบกืว่าคู่
ครับผม อ มอือ
อ่าแล้วก็ให้ลุงเอก
อืม
ไปไปทำกันต่อก็คือแบ่งๆกันไปทำอันนี้เราก็จะเออทางลุงเอกก็คุยบอกว่าลุงเอเราเรามีเยอะแบ่งให้ทีมงาน
อืม อืม
ในกลุ่มไปทำกันคนละคู่ละคู่ละคู่
อือ อือ
เพื่อให้มันได้เยอะขึ้นจำนวนยอดขึ้นเพื่อความ
อืมครับ
ถ้าถ้าเราถ้าเราทำคนเดียว
ครับ
สมมุติถ้าเราทำคนเดียวเราได้กำลังเดียว
ครับผม
เราไม่มีเราขายแค่กำลังเดียวเราก็หมดแต่ถ้าเราแจกทีมงานไปความต้องการตลาดเยอะขึ้นเราก็จะมีป้อนตลาดต่อไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า เออเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เป็นการรวมกลุ่มแล้วมันก็จะมีปลาแบ่งกันขายโดยที่เราไม่ได้มาอิจฉากันอะไรกัน
ครับ ครับผมแล้ว สมมุติถ้าเกิดปลาตัวนี้อนาคตข้างหน้าติดตลาดลูกค้าต่างชาติต้องการ
ครับผม ครับผม อือฮึ
ถ้าผมทำคนเดียวก็คือขายได้แค่คนเดียวแล้วก็แค่กำลังเดียว
อ่าอ่า อ่าฮะ
อ่าสมมติได้ห้าสิบคู่ก็ขายแค่ห้าสิบคู่หมดแต่ถ้าผมแจกให้ทีมงานเจ็ดในในกลุ่มเจ็ดแปดคนไปทำคนละคู่ละคู่ละคู่เขาก็ขยายขยายไปเรื่อย
อืม อืม ฮะ
พออ่าตลาดความต้องการตลาดสูงปุ๊บอันนี้เราก็จะมีปลาป้อนตลาดไปเรื่อยๆตลอด
อืม เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ ช่วงโชว์ของเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราโชว์แล้วนะฮะ โชว์ปลาของดีของเด็ดของลุงเอนะ ผมบอกเลยว่าช่วงโชว์ของเวลาที่คุณเอกน้องสมไปฟาร์มไหนนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้เห็นปลาสวยๆของน้องๆแต่ละฟาร์มนะครับ วันนี้ผมมาฟาร์มลุงเอนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่หยิบปลากัดเด็ดๆดีๆนะมาฝากคุณผู้ชมนะมาโชว์กันนะฮะนี่ฮะอ่าเบื้องหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยคือปลากัดฟาร์มเด่นเอ่อเอ่อปลากัดที่เด่นๆของฟาร์มลุงเอนะฮะนี่ฮะลุงเอบางแก้วนะฮะนี่ครับ โอ้โหเป็นไงครับผู้ชมบอกเลยว่าช่วงโชว์ของเราไม่ดูไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นของดีของเด็ดแต่ละฟาร์มนะที่เราเอามานำเสนอกันนะฮะนี่ฮะตัวที่เห็นอยู่นี่ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า แปดพัน
ใช่
ผมเชื่อมั่นเลยตัวนี้ไม่ต่ำกว่า แปดพัน นะตัวที่เห็นใช่ไหมลุงเอตัวนี้ไม่ต่ำกว่าแปดพันนะ
ไม่ต่ำกว่าแปดพันครับแต่ว่าอาจารย์ใจดีให้มาทำฟรีๆครับไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว
<laughs> ไม่ต่ำกว่า แปดพันแต่ได้มาฟรี
อันนี้ต้องขอบคุณอ่าประกาศบ้านแสงดาวของอาจารย์แอร์ครับ
นะบ้านแสงดาวนะไอ้เจ้าโมนะอาจารย์แอร์นะนี่น้องรักทั้งสองคนเลยนะนี่ให้มาฟรีเลย
เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ใจดีมากครับ
เหรอฮะ ใจดีมากแต่ต้องไปเลี้ยงเหล้าเขาเปล่า ต้องไปเลี้ยงเหล้าเขาคืนเป็นหมื่น <laughs> เนี่ยน้องรักนะฮะทำปลาอยู่พิษณุโลกนะครับ ประกาศบ้านแสงดาวให้ปลามาเนี่ยเนี่ยให้ผู้ชมได้เห็นปลาช่วงโชว์ของนะแต่ตัวนี้ผมอยากนำเสนอคุณผู้ชมนะตัวนี้ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่อะไรนะ Black Rainbow นะ
Black Rainbow ครับ
อ่าช่วงโชว์ของเห็นไหมฮะ Black Rainbow นะครับนี่ไม่พลาดนะฮะแล้วก็ตัวสีหน้าเหลืองๆแล้วก็ตัวน้ำเงินนั้นตัวเกินเป็น
Galaxy Yellow ครับ
Galaxy Yellow Yellow Galaxy หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
Yellow Galaxy นะ
อ่าตัวนี้จะมีเลือดของ Black Star ผสมเข้าไปด้วยครับ
อ๋อ
ผสมใส่เลือด Black Star
เอาละครับผู้ชมครับ
จึงเกิดเป็นอ่าตัวดำน้ำเงินแล้วก็เหลืองครับ
อ๋อมีมีสามสีเลยฮะผู้ชมเห็นไหมฮะเด่นนะผมว่าหน้าเขาสีหนึ่งแล้วก็ลำตัวสีหนึ่ง
มีไส้ดำอยู่ด้านในนะครับ ลำตัวสีหนึ่งครับ
อื อนาคตไกลครับสุโขทัยนะฮะผมเชื่อมั่นเลยว่าตามสายตาที่พี่เอกเห็นเนี่ยนะครับ สุโขทัยนะฮะกำลังจะแจ้งเกิดนะครับหลังจากที่นครปฐมอยุธยาใช่ไหมฮะอ่างทองเขาแจ้งเกิดกันไปนะฮะทางสงขลาทางบางหมัดแจ้งเกิดไปน้องเปรมน้องเปรมเอ่อกระบี่แจ้งเกิดไปแล้วนะฮะโจ๊กเชียงใหม่นะฮะพี่โลกแจ้งเกิดตอนนี้สุโขทัยนะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ถ้าคนเล่นปลากัดผมเชื่อมั่นเลยว่าคุณห้ามมองข้ามเขาเพราะเขามีอะไรดีๆนะครับที่พี่เอกมาถึงมาแตะมาสัมผัสปุ๊บรู้เลยว่า จังหวัดสุโขทัยปลากัดไทยที่นี่ดังแน่นอนครับ โอ้โหเด่นเด่นมากปลาฟาร์มนี้พูดตรงๆว่าเด่นมากจริงๆ อือแล้วบูริมไม่มีบูริมเห็นคุยคุยบูริมมีโชว์ไหมฮะ
บูริม มีครับแต่ว่าเรา
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะบูริมฮะ อือคุณผู้ชมนี่ไงปลาที่นี่เขากลางขนาดนี้เลยฮะนี่ฮะ ขอดูบูริมหน่อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามบูริมกันตอนนี้ดูสายอื่นก่อนนะฮะมาแล้วฮะคุณผู้ชมบูริมนี่ไงปลากัดบูริมเห็นหน้าตาจริงๆแล้วยังเป็นลำตัวขาวๆนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีครีบนะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีขอบรอบตัวเป็นสีน้ำเงินนะฮะนี่คือสายบูริมนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ตอนนี้เพิ่งจะลงเนี่ยปลาจะตื่นก่อนนะฮะเดี๋ยวปลา เขาหายตื่นปุ๊บจะกางให้อย่างสง่างามให้ผู้ชมเห็นนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับนี่ฮะโอ้โหบูริมนะฮะพื้นตัวจะเป็นสีขาวสะอาดตาเนียนตาขอบคีบขอบหางนะฮะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นวงๆนะครับเนี่ยรอบตัวนะฮะบูริมนะครับ เอาละฮะนี่คือนี่คือตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
แล้วมันไม่ไม่กลางอ่ะหรือเพิ่งจะตื่นอยู่
มันมันตื่นครับมันเพิ่งออก
ยังตื่นใช่ไหมยังกลัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับตื่นใช่ครับ
อ่านี่คือบูริมนะปลากัดสายนี้เนี่ยเขานิยมกันนะคุณผู้ชมครับต่างชาตินิยมมากใช่ไหมลุงเอ
ใช่ครับบูริมเราจะทำสองรุ่นนะครับก็คือมีทำขอบหนาและก็ขอบบาง
ขอบหนาขอบบาง
ครับผม
อย่างกับพิซซ่าฮัทเลยนะ อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนั้นเขาเรียกขอบหนา
ฮะเดี๋ยวพี่เอก
ส่วนขอบบาง
รอไหมข้างหน้าฮะเขาตื่นเต้นอยู่ฮะคุณผู้ชมครับผมต้องขอโทษผู้ชมด้วยนะฮะนี่คือสดสด real time จริงๆนะฮะนี่ฮะ บูริมบูริมบูริมนี่ฮะ
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกขอบบาง ขอบจะเล็กนิดนึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นฮะนี่ฮะนี่ฮะอ๋อมีขอบหนาขอบบางคุณผู้ชมเห็นไหมฮะความแตกต่างของบูริมสองตัวนี้ฮะตัวหนึ่งขอบหนาหนามากตัวนี้ขอบบางครับ มีเสน่ห์ทั้งสองแบบมีเสน่ห์ทั้งสองแบบเอากลางแล้วฮะผู้ชมเห็นไหมฮะผมบอกรอรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็กลางฮะนี่ฮะเริ่มกลางนะบูริมครับ เห็นไหมขอบก็เป็นสีน้ำเงินนะครับอย่างเงี้ยครับ บูริมหรือก็บูตึงอ่ะ นี่ฮะกลางนะฮะกลางครับนี่ฮะเด่นจริงๆครับตัวขาวแล้วมันตัดกับสีน้ำเงินเนาะ
ใช่
ตัดเนาะ
ใช่
สวยแล้วขี้ผูเป็นสีน้ำเงินด้วยอ่ะเท่อ่ะ
ใช่ครับตัวนี้ถ้าเป็นปลาที่เลือดเขานิ่งๆหูจะสีจะเข้าที่หูครับ
อือหือ อ
ครับเพราะว่าปกติปลาพวกนี้หูจะเป็นหูใส
ืม หูใสใช่
แต่ถ้าเราพัฒนาบีดจนปลาทำจนปลาเลือดนิ่ง
อือฮะ
หูจะเริ่มทุกตัวจะเริ่มเปลี่ยนสีทุกตัว
อ๋ออ๋องั้นคือถ้าสังเกตง่ายๆคือถ้าปลาเลือดสายไหนเลือดนิ่ง
ครับผม
มันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เหรอ
หูจะเปลี่ยนสีครับหูจะเปลี่ยนสี
เหรอโอเค อ๋อโหโอ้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 โห อือหือ อือหือ
เห็นไหมครับ อย่างของอาจารย์ของอาจารย์เอคอกเนโบล่านะครับ
ใช่ใช่หูน้ำเงินเลย ครับ
หูสีน้ำเงินเริ่มเข้าแล้วครับ
นั่นคือนิ่งแล้ว
ใช่ครับเขาทำมานิ่งมากครับ
เออ
อันนี้เขาทำ เอฟ ไหลนะครับ
ก็เป็นความรู้ใหม่นะฮะ ผมก็ได้ความรู้ใหม่พร้อมกับคุณผู้ชมนะฮะ ก็คือถ้าปลาตัวไหนเลือดจะนิ่งเนี่ย มันก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้าเข้าหูเลย
ใช่ครับ
เพราะปกติหูจะใส
ใช่ครับ ปกติหูจะใส
อือหือ สุดยอด สุดยอดครับ ลุงเอ แล้วพี่ถามงี้หน่อย